โอเคบ้านดินมันไม่ครบเนี่ย
ลูกบ้านอยู่ในนี้
ผมอยู่ใน
ที่ปั่นชาวบ้านปั่นชุมชน
อืม
ทำกันแต่หญิงนี่ ชาวบ้านช่วยกัน
อ่า
ช่องจำรอยคน เดินก็มากันไล่หน่วย
นี่ตายได้
อย่าไปยุ่งเขาเลย
เออตายได้เหรอ
<laughs> อย่าไปยุ่งมัน
โอ้
โอ้โจ้เลยจากองมาเลยจากองมาเลยฮะ
ชักเลยครับ
จากจากองมาเลย
จะกดจัง
อ่า
โจ้
ก็นี่
กินนักตัวกินได้เลยตัวนี้กวาดอันละ
เออจับจับก็โกยจับก็โกยเออ
เออ มามามาปลือกกวาดปลือกเออกินนั่นก็เลย
เอาจักรยานเลยว่าจักรยานเลย อ่า
เออกินต่างนิบนี่กวาดเอาต่างนั้นเลย
เลยที อ่า
เออจักตัวที่กวาดจักตัวที่ ก็เล่ว่าบ้านเรามีการกล้องนี่เอากินเลยเอาเลยเอาเลยกวาดเอาเลย
เอาก็เนาะ บ้านเรามีไม่ใช่อย่างเล็กก็ควายนู้
อ่า
ไม่ได้อย่างเล็กควายนู้เนาะเออ
เออกินเรื่อยๆ เออเอาหมดไปเรื่อย
วันวัน นึกว่าผมกวาดร
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋อ
อะไรหรอกครับ
ได้
ครับครับเดี๋ยวผมเจาะเจาะเจาะ
พี่แล้วเออ เรื่องเมื่อกี้พี่แล้วมามันหลบไว้ ก็รอ
ไอ้ไอ้ควาดมึงมึงมึง
เอากวาด เยี่ยม เราเอามา กินนกเขาเค็มนกเขา กัน แต่ก็บำรุงร่างกายด้วยกินเข้าไปเลยเพราะ จากโรคพี่อนอนถึงโรคกระชุ่มกระชวยคือเละ
ก็มีกำลังขึ้นมา
คนส่วนมากนี่ส่วนมากคนตีโกนเนาะ คนหลวนเลยคนเขาเคี้ยวพริกอยู่ก้อยคุณนายอยู่ก้อย